สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามีเมนูที่เราโขลกเองจัดเองนะ เดี๋ยวก็ดูเหงื่อดิโคตรแซ่บเลย เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาทุกคนในนี้ก็คือเป็นส้มตำแตงนะครับ ใส่ปลาร้านะครับแล้วก็ไส้กรอกนี่จริงๆเป็นไส้กรอกปลานะผมว่า ก็ลวกมาใส่กินเล่นๆแก้มไปซะอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าดูนะครับ สดชื่นมาก ดูจากพริกกินส้มตำทั้งทีมก็ต้องให้มันแบบใช่ป่ะ ดูเดือดเลือดพล่านพูดอยู่นี่คือแบบว่า น้ำลายสอมากเลยครับผมก็คือมันเผ็ดมาก สุดยอด จะบอกว่าน้ำปลาร้า work มาก ตัวนี้ก็คือ โขลกพริกใช่ป่ะ โขลกพริกเสร็จปุ๊บใส่ปูตำไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยถั่ว ใส่แตงลงไปคลุกไปคลุกมา มะนาวลูกหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ครับทุกคน น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เลิศ work มาก ไอเรื่องเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึง ยังพูดอยู่นี่ก็ยังแสบ สุดยอด ใส่น้ำปลาร้าไปสัก2 ทัพพีครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับทุกคน โอ้แค่นั้นเลย เห็นปะไม่มีอะไร มีปู <coughs> มีปู มีพริก มีน้ำปลาร้า มีแตง มีถั่ว แค่นี้เอง อ๋อ มีกระเทียม สองสามกลีบนะ นิดๆหน่อยๆ แค่นี้ครับสุดยอดละ ไปละกินต่อเลยฝ่า
ผักจะกรอบนะพ่อ
อย่างกรอบอ่ะ สุดยอดอ่ะ ว้าย
โอ้ย
สดชื่น อ้ายท่านผู้ชม
เคี้ยวน่าอร่อยเว้ย
โอ้ย เผ็ดมากเลยครับท่านผู้ชม ก็ ด้วยความสะใจมันใช้อะไรนะพริกแห้งใช่ไหมแม่มึง มันต้องใช้พริกแห้งนะครับ พริกแห้งในการตำใช่ไหม <coughs> ทีนี้ก็จะลำบากตอนกินนิดนึงคือก็ ต้องมีแบบว่าคัดเอาพริกออกบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกว่าปูดีมากตอนนี้ นะ จากสีเมืองครับสีเมืองลาดลีนี่แหละ อ้าว confirm ว่า ปลาร้าแม่ไอพิมพ์ work นะ work work นี่ถ้ามีแบบ แมงกะพรุนลวกสักหน่อยนะ ก็คือแบบว่า คัดไปคัดมาจะหมดแล้ว แก้เผ็ดหน่อย โอ้ยแซ่บ